สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดวิธีแก้ปวดประจำเดือนนะคะ มีด้วยกันสี่วิธีที่คิดออกนะคะ วิธีแรกก็คือ กินยาพอนสแตนแผงสีเหลืองค่ะ กินตามคำแนะนำของเภสัชกร หรือเอกสารกำกับยานะคะ เพื่อไม่ให้มีผลข้างเคียงร้ายแรงค่ะ วิธีที่สองก็คือกินยาพาราเซตามอลนะคะ ยาตัวนี้จะมีฤทธิ์อ่อนกว่าพอนสแตนค่ะ เป็นยาที่กินแก้ปวดและปลอดภัยที่สุดนะคะ กินตามเอกสารกำกับยาและเภสัชกรเช่นกันค่ะ แล้วก็วิธีต่อไปก็คือ ถ้ามีถุงน้ำร้อนก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็เอามาประคบตรงท้องนะคะ แล้วก็นั่งทำงานหรือนอนพักไปค่ะ จนกว่าจะหายค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายก็คือ ไปนอนพักนะคะ แล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมหน้าท้องเอาไว้ เพื่อให้ท้องเราอุ่น แล้วก็จะหายปวดค่ะ เอาละค่ะ วิธีก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ